สวัสดีครับเอเตอร์ครับ วันนี้เตอร์จะมารีวิวขนมครับ ขนมที่จะรีวิววันนี้คือขนมไหว้พระจันทร์ อันนี้จะเลือกมาสี่ยี่ห้อเดี๋ยวมาดูกัน คนละยี่ห้อนะครับ ยี่ห้อแรกนะครับ ของร้านเสน่ห์จันทร์เป็นรสสังขยาเดี๋ยวเต้จะลองกินให้ดู แต่ว่าหวานดีครับ มีกลิ่นมะพร้าวครับ แล้วก็มีมีหอม สังขยาครับเราไปดูชิ้นต่อไปนะครับ เดี๋ยวค่อยเทียบกันทีเดียวครับ ชิ้นที่สองของร้าน เอ็ม เอ็กซ์ ที่เต้ทานเมื่อกี้ เป็นคัสตาร์ดลาวา ปกติเต้ชอบกินไส้ครีม พอมาเจอคัสตาร์ดลาวา ก็เลยถูกใจไปต่อชิ้นที่สามครับ ชิ้นที่สามจากร้านเฮลอดเป็นรสทรัฟเฟิลคัสตาร์ดครีม ตัวครีมจะเหมือนกับไส้ครีมในซาลาเปาที่เตอเคยกิน แต่จะมีกลิ่นหอมของทรัฟเฟิลเหมือนที่เวลาหม่ามี้ทำกับข้าวให้เตอร์ ชิ้นที่สี่ครับ เป็นรสช็อกโกแลตของโอริโอ ปกติเตอร์ชอบกินช็อกโกแลต พอมาอยู่ในขนมไหว้พระจันทร์ก็แปลกดีครับเราลองมาลองเทียบกันนะครับในสี่ชิ้นเตอร์ชอบชิ้นไหนที่สุด นี่เบอร์หนึ่งครับ ของร้านเสน่ห์จันทร์ครับเตอร์ชอบเพราะว่าปกติเตอร์ชอบกินสังขยาครับ ที่สองครับของโอริโอจะให้เป็นที่สองเพราะตอนช็อกโกแลตมาอยู่ในขนมไหว้พระจันทร์แล้ว รสชาติเข้ากันดีแปลกดีครับ ที่สามเป็นไส้ลาวาของร้าน เอ็ม เอ็กซ์ ถ้าให้เป็นที่สามครับ ส่วนที่สี่คืออันสุดท้าย จริงๆเจ้าก็ชอบนะครับ แต่ว่าพอมีรสลาวาอยู่กลิ่นทรัฟเฟิลเธอไม่ค่อยชินเท่าไหร่ก็เลยให้ที่สี่ครับ จริงๆแล้วก็อร่อยทุกยี่ห้อเลยครับ ถ้าใครสนใจยี่ห้อไหน สั่งมารอที่บ้านกันได้นะครับ ทั้งสี่ชิ้นนี้มีก็สั่งให้เขามาส่งให้เตอร์ทั้งนั้นเลยครับ โอเคครับวันนี้จบแล้วครับ กดติดตามเตอร์ด้วยนะครับ